บทที่ 10 เรื่อง รายงานและการติดตามผลการตรวจสอบภายใน รายงานและการติดตามผลการตรวจสอบภายใน เป็นเรื่องที่ผู้ตรวจสอบภายในควรให้ความสนใจและให้ความสำคัญ เนื่องจากเป็นผลงานขั้นสุดท้ายที่จะสื่อสารไปยังลูกค้าหรือผู้ใช้ข้อมูล ว่าผู้ตรวจสอบภายในได้ปฏิบัติงานตรวจสอบตามมาตรฐาน ทำให้ตรวจพบข้อเท็จจริงอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาองค์กร ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของกิจการ ถ้าผู้ตรวจสอบภายในได้ทำการตรวจสอบตามมาตรฐานและสามารถรายงานผลการตรวจสอบหรือสิ่งที่ตรวจพบได้อย่างถูกต้องเชื่อถือได้ รวมถึงสามารถจูงใจให้ฝ่ายบริหารหรือผู้รับบริการงานตรวจสอบเห็นความสำคัญของเรื่องที่ผู้ตรวจสอบภายในได้ตรวจพบและให้ข้อเสนอแนะ ซึ่งฝ่ายบริหารหรือผู้ตรวจสอบได้นำข้อเท็จจริงที่ได้รับไปปรับปรุงหรือแก้ไขในองค์กรดีขึ้นแล้ว ก็ถือว่าการตรวจสอบภายในประสบความสำเร็จ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่องค์กรและก่อให้เกิดประโยชน์แก่องค์กร ดังนั้นการจัดทำและนำเสนอรายงานการตรวจสอบภายในที่มีระบบและได้มาตรฐาน ตามหลักการจัดทำรายงานการตรวจสอบภายในที่ดีจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยให้ผู้ตรวจสอบภายในสามารถจัดทำหรือรายงานผลการตรวจสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามวัตถุประสงค์ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ